ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรับฟังกัน ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะจ๊ะ ตอนที่ 2544 ประเด็นสำคัญที่ต้องหารือ ขณะที่จางลั่วเฉินกำลังคิดว่าจะตอบอย่างไร จู่ๆก็มีเสียงแหบพร่าดังออกมาจากนอกวังปีศาจ ผู้สืบทอดหญิงแห่งพระราชวังเทพแห่งโชคชะตา ป้าหลัวมาถึงแล้ว สายตาของทุกคนหันไปทางประตู สตรีผู้มาใหม่มีรูปร่างหน้าตาสง่างาม และอุปนิสัยที่สง่างาม แม้ว่าการฝึกฝนของนางจะไม่สูงนัก แต่นางก็ถูกปกคลุมไปด้วยแสงลึกลับ แม้แต่มหาเซียนแห่งขั้นสูงสุด ก็ยังไม่สามารถมองเห็นนางได้อย่างชัดเจน เป็นอานุภาพแห่งสารทุคุณทั้ง 12 รูปที่เปลี่ยนเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์อันคุ้มครอง นางมาพร้อมกับชายชุดดำที่แทบจะลืมเลือนไป มีเพียงมหาเซียนเท่านั้นที่สามารถสัมผัสถึงการมีอยู่ของเขา และมีเพียงมหาเซียนที่อยู่เหนือขั้นพันโกอันเท่านั้นที่สามารถมองเห็นร่างของเขาได้ เขาเป็นบุคคลที่ลึกลับที่สุดในยุคนี้ ของพระราชวังเทพแห่งโชคชะตา ชิเวีย ป้าหลัวและชิเวียเข้าที่นั่งหลังจากแสดงความเคารพต่อหยานวี่และจักรพรรดิแห่งปีศาจปฐพี ทั้งสองคนบังเอิญนั่งตรงข้ามกับจางลั่วเฉินและหยานวี่ บรรยากาศจู่ๆก็เงียบสงบและแปลกประหลาด หยานวี่มีท่าทีสงบและเยือกเย็น เขาเตือนจางลั่วเฉินด้วยเสียงต่ำว่า ลั่วเฉิน เจ้ายังไม่ได้ตอบคำถามของข้าเลยนะ จางลั่วเฉินมองไปทางอื่นและรินสุราใส่ถ้วย เขากล่าวว่า ท่านหญิงเจอเซียนเป็นผู้หญิงที่ยอดเยี่ยมมาก แค่นั้นเหรอ หยานวี่ถาม จางลั่วเฉินกล่าวว่า ข้าไม่ได้ติดต่อกับท่านหญิงเจอเซียนมากนัก ดังนั้นข้าจึงไม่กล้าแสดงความคิดเห็นอย่างหุนหันพลันแล่น นี่เป็นคำพูดที่ข้าพูดออกมาจากใจจริง หยานเจ๋อเซียนแสดงท่าทีที่ไม่เห็นด้วยในดวงตาของนาง สิ่งที่เรียกว่าธรรมชาติที่แท้จริงนั้นอาจเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนก็ได้ นี่คือคำชมหรือคำดูถูก หยานวี่คิดสักครู่และรินน้ำใส่ถ้วยจนเต็ม เขายิ้มและพูดว่า ผู้หญิงที่แท้จริงอาจเสียเปรียบเมื่อต้องต่อสู้กับศัตรู แต่การเป็นเพื่อนและภรรยาเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด มันไม่ชัดเจนพอเหรอ จางลั่วเฉินเพียงแต่ดื่มพร้อมกับยิ้มและไม่กล้าที่จะตอบ หยานวี่กล่าวต่อ เนื่องจากเราไม่ได้ติดต่อกันมากนัก เราจึงควรทำความรู้จักกันให้มากขึ้นในอนาคต เราสามารถพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์ในการฝึกฝน และการเที่ยวชมสถานที่ต่างๆได้ แน่นอนแน่นอน จางลั่วเฉินกล่าว หยานวี่พอใจกับคำตอบของจางลั่วเฉินมาก หากจางลั่วเฉินตอบเรื่องความสวยและพรสวรรค์ของหยานเจ๋อเซียน หยานวี่ก็คงไม่พอใจ ผู้ฝึกฝนคนอื่นอาจยกย่องผู้หญิงคนหนึ่งจากความงามของนาง แต่จางลั่วเฉินทำไม่ได้ เพราะชื่อเสียงของเขา การพูดคำเช่นนี้ไม่ต่างอะไรกับคนโรคจิต ผู้ฝึกฝนคนอื่นอาจชื่นชมพรสวรรค์ของหยานเจ๋อเซียน แต่จางลั่วเฉินไม่สามารถทำได้ เพราะพรสวรรค์ของจางลั่วเฉินนั้นสูง จะเป็นการเสแสร้งหากเขาพูดคำดังกล่าว จางลั่วเฉินเข้าใจเจตนาของหยานวี่ ดังนั้นเขาจึงไม่กล้าที่จะสรรเสริญหยานเจ๋อเซียนหรือดูถูกนาง คำตอบที่จริงใจของเขาสอดคล้องกับคำตอบที่หยานวี่ต้องการ หยานวี่ผิดหวังเล็กน้อย พ่อของเซียนเอ๋อเป็นพี่ชายของข้าเขามีความสามารถมากกว่าข้าและมีโอกาสที่จะเป็นอัจฉริยะดับยนหุยน่าเสียดายเฮ้ย อย่าเศร้าไปเลยท่านลุงวี่ เส้นทางการฝึกฝนเต็มไปด้วยอันตราย พวกเราผู้ฝึกฝนควรเตรียมใจไว้เสมอว่าจะตายเมื่อไหร่ก็ได้ จางลั่วเฉินตรวจสอบข้อมูลของหยานเจ๋อเซียนแล้วรู้ว่าหยานอี้เฉิง บิดาของหยานเจ๋อเซียนผู้นำห้าบุรุษรูปงามของตระกูลหยานเคยเผชิญหน้ากับศัตรูของเทพเจ้าเมื่อ100 ปีก่อนเขาถูกบังคับให้เข้าสู่โลกแห่งเทพเจ้าในการต่อสู้และเขาก็พ่ายแพ้ร่างกายและจิตวิญญาณของเขาถูกทำลายแน่นอนว่าเทพยังถูกกดขี่โดยเทพเจ้าโบราณของตระกูลหยานหลัวที่รีบเข้ามาเขาถูกขังในตระกูลหยานหลัวและถูกทรมานในนรก เพื่อข่มขู่โลกเผ่าของเทพเจ้าก็ถูกฆ่าด้วย ก่อนอื่นมีลูกหลานของวี่ชิวแห่งพระราชวังเทพโชคตา และแล้วก็มีหยานวี่เฉิงบนเส้นทางแห่งการฝึกฝนความเป็นเทพทุกคนต่างเดินบนน้ำแข็งบางๆและต้องระมัดระวัง หยานวี่กลับมาตั้งสติได้และกล่าวว่า ลั่วเฉิน ลุงวี่ก็มีคำพูดจากใจเช่นกัน ต้นไม้ในป่าเต็มไปด้วยอันตรายจริงๆแล้วเจ้าอยู่ในอันตรายมากกว่าพี่ชายของข้าซะอีก จางลั่วเฉินจะไม่รู้ได้อย่างไรหยานวี่เฉิงมีภูมิหลังที่แข็งแกร่งแต่เขาก็ยังเสียชีวิตอย่างน่าเศร้า จางลั่วเฉินมีความสามารถมากกว่าหยานวี่เฉิงแต่ภูมิหลังของเขาไม่ได้แข็งแกร่งเท่า เราคงจินตนาการได้ว่าถนนข้างหน้าจะอันตรายแค่ไหน หยานวี่ได้บอกเป็นในไว้แล้วว่าถึงแม้ว่าหยานวี่เฉิงจะตายไปแล้วแต่เทพเจ้าที่บังคับให้เขาตายก็ต้องจ่ายราคาที่แพงมากเทพเจ้าที่กล้าโจมตีผู้ถูกเลือกจากตระกูลหยานหลัวจะไม่กลัวได้อย่างไร หยานเจ๋อเซียนเป็นลูกสาวคนเดียวของหยานวี่เฉิง หากจางลั่วเฉินแต่งงานกับนางกองกำลังป้องกันนี้จะปกป้องจางลั่วเฉิน จางลั่วเฉินกล่าวว่าลุงวี่ข้าเข้าใจสิ่งที่ท่านหมายถึงแต่ข้าไม่ใช่คนเดียวที่รับผิดชอบเรื่องนี้ หยานวี่ตบไหล่จางลั่วเฉินและยิ้มอย่างสง่างาม คำพูดของเจ้าเพียงพอแล้วถ้าเจ้ามีหัวใจจงริเริ่มและปลูกฝังความรู้สึกให้มากขึ้น ลุงวี่จะไม่บังคับเจ้าถ้าเจ้าไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ สิ่งที่จางลั่วเฉินต้องการคือการสนับสนุนและการยับยั้งจากตระกูลหยานหลัว ตระกูลหยานหลัวต้องการให้หยานเจ๋อเซียนแต่งงานกับจางลั่วเฉินก่อนอื่นทุกคนรู้ดีว่าหยานเจ๋อเซียนกำลังตั้งครรภ์ลูกของจางลั่วเฉินตระกูลหยานหลัวจะเผชิญหน้ากันอย่างไรหากพวกเขาไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้ชื่อเสียงของหยานเจ๋อเซียนจะไปอยู่ไหน อย่างที่สองจางลั่วเฉินได้แสดงให้เห็นถึงความเฉลียวฉลาดของเขาความสำเร็จในอนาคตของเขานั้นไร้ขีดจำกัด อย่างที่สามตระกูลซิเวียเจียกำลังอยู่ในช่วงรุ่งเรืองเทพสงครามอสูรโลหิตมีชื่อเสียงแล้วหมิงหวังและราชินีโลหิตเป็นเทพที่มีศักยภาพที่ไม่ค่อยได้พบเห็นในช่วงหยวนหุยการแต่งงานกับจางลั่วเฉินเป็นเหมือนกับการผูกมัดตระกูลซิเวียเจียทั้งหมด นี่เป็นการลงทุนที่ยากจะคำนวณ อย่างไรก็ตามสมาชิกภายในตระกูลหยานหลัวเห็นคุณค่าของความรู้สึกของหยานเจ๋อเซียนอย่างชัดเจนมิฉะนั้นพวกเขาคงตัดสินใจแทนนางไปแล้วหยานวี่ไม่จำเป็นต้องบอกมาว่า หยานวี่ไม่จำเป็นต้องออกมาบอกจางลั่วเฉินเป็นการส่วนตัวมากนัก จางลั่วเฉินรู้ว่าเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้นกับหยานเจเซียนในขณะเดียวกันเขายังรู้ด้วยว่าเด็กในท้องของหยานเจเซียนมีสายเลือดเดียวกับเขาเขาไม่ได้เกลียดหยานเจเซียนถ้าพวกเขาได้อยู่ด้วยกันจริงๆเขาคงยอมรับได้ แต่เขาไม่สามารถริเริ่มได้ ดูเหมือนว่าเขาไม่เคยริเริ่มที่จะจีบผู้หญิงเลย มันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตา งานเลี้ยงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว วิญญาณปีศาจบางส่วนสวมชุดเต้นรำที่แปลกใหม่และเต้นรำไป สาวใช้ขั้นเซียนจากหลายเผ่าเล่นเครื่องดนตรีจากทุกดินแดน ความทุกข์จากการต่อสู้กับพระราชวังที่เป็นความตายถูกกวาดหายไป จิตใจของจางลั่วเฉินว่างเปล่าเขาไม่ได้คิดอะไรอีกต่อไปเขาไม่มีสิ่งเจือปนใดๆเขาจมอยู่กับดนตรีและเต้นรำ หลังจากดื่มไป3 รอบแล้วจางลั่วเฉินก็รู้สึกเมาเล็กน้อย สุรานี้เป็นสุราเซียนที่โด่งดังไปทั่วโลกมีรสชาติที่เข้มข้น แม้แต่มหาเซียนยังรู้สึกกระปรี้กระเปร่าหลังจากดื่มมัน เขาอยากลุกขึ้นมาเต้นรำกับเหล่าปีศาจผู้สวยงาม แน่นอนว่าจางลั่วเฉินจะไม่เสียความนิ่งสงบเช่นนี้อย่างไรก็ตามชางเจี๋ยก็รีบวิ่งเข้ามาด้วยใบหน้าแดงกล่ำแล้วเมาหมายเขาหยุดปีศาจด้วยมือข้างหนึ่งและยังคงหัวเราะต่อไป ไม่มีผู้ฝึกฝนคนใดหัวเราะเยาะเขาเป็นเรื่องปกติที่ราชาเซียนจะไม่สามารถระงับแอลกอฮอล์ได้ อย่างไรก็ตามการบุกโจมตีของต้าซือคงทำให้บรรดามหาเซียนหลายคนตกตะลึงพระโพธิสัตว์จะเสียสมาธิได้อย่างไรจางลั่วเฉินรีบสั่งให้เอ้อซือคงลากเขากลับมา เพลงจบแล้ว วิญญาณปีศาจในชุดเต้นรำถอยกลับและช่วยชางเจี๋ยที่เมาและหมดสติให้หนีไป ทันใดนั้น ต้าซือคงก็ลุกขึ้นมาจากที่นั่งและไล่ตามเขาไปปีศาจน้อยพาข้าไปด้วยถ้าเจ้ามีความสามารถ ดูเหมือนว่าเอ้อซือคงจะรู้สึกว่าพี่ของเขาช่างน่าอายเกินไปดังนั้นเขาจึงตีพี่ของเขาอย่างแรงในครั้งนี้ด้วยฝ่ามือแห่งความปรารถนาทั้งหกฝ่ามือนั้นไปโดนด้านหลังศีรษะที่เหี่ยวย่นของเขาและทำให้เขาหมดสติจึงสามารถหยุดเขาได้ เอ้อซือคงลากร่างอ้วนของต้าซือคงกลับไปและพูดว่าอาจารย์อาศิษย์พี่โลภมากเกินไปแล้วข้าเกรงว่าเขาจะเมาในโลกฆราวาสเราควรทำอย่างไรดี จางลั่วเฉินบังคับตัวเองไม่ให้เขินอายและพูดว่า ไม่เป็นไรสุรานี้สามารถเพิ่มพลังสมาธิและวิญญาณเซียนของผู้ฝึกฝนได้เป็นเรื่องดีที่ปล่อยให้เขาไปสู่โลกฆราวาส จักรพรรดิปีศาจปัตตภีนั่งอยู่บนจุดสูงสุดแล้วมองดูหยานวี่ริมฝีปากของเขาขยับเล็กน้อยและเขาพูดบางอย่าง หยานวี่เหลือบมองจางลั่วเฉินและดูเหมือนจะคิดอะไรบางอย่างออกเขาอดไม่ได้ที่จะส่ายหัวและยิ้ม จักรพรรดิปีศาจปัตตภีส่งเสียงร้องดังขึ้นเขากล่าวว่า งานเลี้ยงเซียนในวันนี้คือการเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านและยังมีการอภิปรายเรื่องสำคัญอีกด้วย คุณชายหยานที่สองบทบอกเราเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย หยานวี่นั่งขัดสมาธิบนพื้นและไม่ลุกขึ้นยืน เขากล่าวว่า ทุกคนควรทราบว่าแสงแห่งต้นกำเนิดได้ปรากฏขึ้น3 ครั้งในเมืองหลวงร้อยเผ่า พลังแห่งต้นกำเนิดนั้นบริสุทธิ์และหนาแน่นมาก ดูเหมือนว่าพระราชวังเทพต้นกำเนิดกำลังจะปรากฏตัว ในพระราชวังเหล่ามหาเซียนของปีศาจปัตตภีทุกคนตกตะลึง ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่รู้ว่าพระราชวังเทพต้นกำเนิดกำลังจะปรากฏตัว แม้ว่าพวกเขาจะเดาว่าจะมีเรื่องใหญ่เกิดขึ้นที่เมืองหลวงร้อยเผ่า แต่พวกเขาก็ไม่คาดคิดว่าความจริงจะน่าตกใจขนาดนี้ ตระกูลหยางหลัวต้องการยืมพลังจากเหล่าปีศาจปัตตภีในเมืองหลวงร้อยเผ่า แน่นอนว่าพวกเขาต้องการบอกความจริงกับพวกเขา หยานวี่กล่าวอีกครั้ง สถานที่ที่แสงแห่งต้นกำเนิดมา นั้นคือดินแดนเสียงของเผ่ายักษ์มหาสมุทรแห่งราตรี ป้าหลัวกล่าวว่า ท่านปรมาจารย์รอง ถ้าท่านมีอะไรจะพูดก็พูดมาเถอะ ไม่น่าจะใช่ว่าท่านต้องการโจมตีเผ่ายักษ์ใช่ไหม แน่นอนว่าไม่ ยักษ์ไม่ใช่กลุ่มเล็กๆธรรมดาธรรมดาที่จะไม่มีวันถูกทำลาย ตอนนี้เทพเจ้าได้ไปยังอาณาจักรหยกแล้ว ศาลนรกไม่สามารถเริ่มสงครามในระดับนั้นได้ง่ายๆหยานวี่กล่าวต่อว่า มีกองกำลังจำนวนไม่น้อยที่รู้ว่าคริสตัลศักดิ์สิทธิ์ต้นกำเนิดระดับสูงกำลังถือกำเนิดขึ้น แต่พวกเขาทั้งหมดล้วนเห็นแก่ตัวและไม่เคยพิจารณาปัญหาจากมุมมองของผลประโยชน์ของศาลนรก มีเพียงตระกูลหยานหลัวและพระราชวังเทพโชคตาเท่านั้น ที่สามารถอยู่เหนือกองกำลังเหล่านี้ และทำบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่พระราชวังเทพต้นกำเนิดจะถือกำเนิดขึ้น ป้าหลัวกล่าวว่า ข้าเข้าใจแล้ว ท่านปรมาจารย์รอง ท่านตั้งใจจะขับไล่ผู้ฝึกฝนของศาลสวรรค์ออกไปก่อนใช่หรือไม่ อย่าขับไล่พวกมันออกไปฆ่าพวกมันให้หมด พลังมืดหลักทั้ง10สามารถกำจัดได้พร้อมกัน หากมีพละกำลังเพียงพอ ดวงตาของหยานวี่กลายเป็นคมกริบ ราวกับกระบี่คมกริบที่ดึงออกมาจากฝัก จักรพรรดิปีศาจปัตตภีกล่าวว่า หลังจากการปรากฏตัวของแสงแห่งต้นกำเนิด3 ครั้ง ศาลสวรรค์ได้ส่งผู้ฝึกฝนจำนวนมากไปตรวจสอบสถานการณ์ หากพระราชวังเทพแห่งโชคชะตา สั่งให้กลุ่มทั้งหมดร่วมมือกัน เราก็สามารถค้นหาพวกเขาได้ อย่างไรก็ตาม กองกำลังแห่งความมืดทั้ง10นั้นสร้างปัญหาได้มากกว่า พวกมันยังรากลึกอยู่ที่ขอบของศาลนรก และในเมืองหลวงร้อยเผ่าทำให้ทุกเผ่าหวาดกลัว แม้แต่บางเผ่ายังมีกองกำลังแห่งความมืดควบคุมพวกมันจากเบื้องหลัง หยานวี่กล่าวว่า ถ้าอย่างนั้นเรามาสืบหาผู้ฝึกฝนจากศาลสวรรค์กันก่อนดีกว่า เจ้าคิดเห็นอย่างไรเหรอผู้สืบทอดหญิง ข้าไม่มีข้อโต้แย้งใดๆป้าหลัวกล่าว ดี ส่วนตี้ซา เจ้าได้ร่างคำสั่งออกมาแล้ว ผู้สืบทอดหญิงกับข้าจะจารึกคำสั่งที่เป็นตัวแทนของตระกูลหยานหลัว และพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาลงไป และส่งต่อไปยังจักรพรรดิของเผ่าต่างๆในเมือง โดยบอกให้พวกเขาปฏิบัติตามคำสั่ง หยานวี่แผ่ไอพลังกึ่งเทพออกมา แม้แต่จักรพรรดิปีศาจปัตตภียังถูกเรียกด้วยชื่อของเขา จากนั้นหยานวี่ก็ถามว่า กองทัพเซียนจำนวนเท่าไหร่ที่พระราชวังเทพโชคชะตาส่งมายังเมืองหลวงร้อยเผ่าน่ะ ป้าหลวงไม่อยากเปิดเผยมากนัก ท่านปรมาจารย์รอง อย่าถามเลย ไม่ว่าพลังอำนาจของศาลสวรรค์จะแข็งแกร่งเพียงใด พระราชวังเทพแห่งโชคชะตาก็สามารถบดขยี้พวกมันได้ ตระกูลหยานหลวนและพระราชวังเทพแห่งโชคชะตาหนึ่งคือตระกูลสูงสุดและอีกหนึ่งสามารถสั่งการทั้งสามนรกได้ผู้นำของทั้งสองกองกำลังหารือกันเรื่องสำคัญจางลั่วเฉินไม่พูดอะไรเป็นธรรมดาเขาแค่ดื่ม หลังจากการสนทนาของพวกเขาจางลั่วเฉินก็ถามหยานวี่ว่า คลัฟฟินตายแล้วหรือยัง จางลั่วเฉินต้องการถามเกี่ยวกับ มหาปรมาจารย์เซียนไข่หลัวแต่เขาเปลี่ยนใจ หยานวี่ไม่ได้คิดมากเกินไปเขาคิดว่าจางลั่วเฉินต้องการแก้แค้น โลกสวรรค์ส่งผู้ทรงพลัง5คนมาสร้างปัญหาในโฮสข้าได้ฆ่าครึ่งเทพไป2คนแต่ปล่อยให้มหาเซียนไคหลัวและก็คลัฟฟินหนีไปได้ จางลั่วเฉินถามพวกเขาหนีไปไหน พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในเมืองหลวงร้อยเผ่าและเข้าไปในดินแดนของมนุษย์หมาป่าถ้าไม่มีสิ่งนั้นพวกเขาก็คงหนีไม่พ้นหยานวี่กล่าว จางลั่วเฉินถามว่า ชาวเผ่ามนุษย์หมาป่าถูกควบคุมโดยโลกสวรรค์หรือเปล่า หยานวี่ส่ายหัว จริงๆแล้ว เผ่ามนุษย์หมาป่ามีความเป็นศัตรูกับโลกสวรรค์อย่างลึกซึ้งพวกเขาเกือบถูกกำจัดโดยพระราชวังเทพแห่งแสง มีผู้คนมากมายบนดินแดนเซียนของเผ่ามนุษย์หมาป่าเป็นเรื่องปกติที่คนไม่กี่คนจะถูกโลกสวรรค์ควบคุมอย่างไรก็ตามการสืบสวนสอบสวนยังคงเป็นเรื่องยุ่งยาก ในเมื่อท่านลุงวี่รู้เรื่องนี้แล้วทำไมท่านถึงบอกเรามหาเซียนแห่งเผ่าปีศาจปัตตภีเกี่ยวกับการมาถึงของพระราชวังเทพต้นกำเนิดล่ะ จางลั่วเฉินถาม หยานวี่จ้องไปที่จางลั่วเฉิน ทั้งสองมองหน้ากันและยิ้มพร้อมกันทันใดนั้นหยานวี่ก็ถามว่า เฟยจงตายได้ยังไง รอยยิ้มบนใบหน้าของจางลั่วเฉินหยุดลงเล็กน้อยหยานวี่ยิ้มและพูดว่าอย่าห่วงไปเลยข้าไม่ได้สงสัยอะไรข้าแค่สงสัยว่าหุ่นเชิดของเฟยจงปรากฏตัวกับเจ้าได้ยังไงเจ้าน่าจะรู้ว่าเขาตายยังไง จี้ฟานซิงฆ่าเขา จางลั่วเฉินกล่าวเมื่อได้ยินเช่นนี้ เออซือคงที่นั่งข้างๆเขาก็ตัวสั่นตาของเขาเบิกกว้างเขาบอกกับตัวเองให้สงบสติอารมณ์และอย่าให้อาจารย์อาเห็นเขา เขาดูเหมือนจะรู้ตัวว่าปฏิกิริยาของเขารุนแรงเกินไปเขาจึงประสานมือตะโกนว่า เจ้าสมควรตาย หยานวี่เหลือบมองเออซือคงเพียงเท่านั้นเขาเบือนหน้าไปทางอื่นและพูดว่า นางลบความทรงจำของหยานหงทูและเซียนเอ๋อไปเหรอ จางลั่วเฉินรู้ว่าการซ่อนตัวจากคนอย่างหยานวี่คงเป็นเรื่องยากเขาจึงพยักหน้าและพูดด้วยความยากลำบาก ถ้าข้าไม่ลบความทรงจำของพวกเขาพวกเขาจะตายนั่นคือสิ่งเดียวที่ข้าทำได้การฝึกฝนของจี้ฟานซีนั้นแข็งแกร่งมาก นางจะยอมประนีประนอมกันได้อย่างง่ายดายเช่นนี้ได้ยังไงลั่วเฉินคงต้องจ่ายราคาที่สูงมากเพื่อช่วยเหลือพวกเขาใช่ไหม หยานวี่จ้องมองที่ดวงตาของจางลั่วเฉินอย่างต่อเนื่อง ไม่คุ้มที่จะกล่าวถึงเพราะยังไงท่านหญิงเจ๋อเซียนก็ตั้งครรภ์ลูกของข้าอยู่แล้วและข้าจะดูนางถูกฆ่าได้ยังไง จางลั่วเฉินกล่าว ข้าจะบอกเซียนเอ๋อ หยานวี่ยิ้มและไม่ถามคำถามเพิ่มเติม ว่าเขาเชื่อคำพูดของจางลั่วเฉินมากแค่ไหน จากนั้นซวนเจ๋อไห่ก็มาพูดคุยกับจางลั่วเฉินโดยหวังว่าเขาจะอยู่ในเผ่าปีศาจปัตตภีในฐานะแขกจางลั่วเฉินไม่ปฏิเสธท้ายที่สุดแล้ว ดอกท้อบานอยู่ในเมืองใครจะรู้ว่ามันจะออกมาและโจมตีเขาจนตายเมื่อไหร่ มันค่อนข้างปลอดภัยกว่ามาอยู่บนดินแดนเสียงของเผ่า หลังจากงานเลี้ยงจบลงจางลั่วเฉินก็พาเอ้อซือคงซึ่งอุ้มต้าซือคงอยู่ และผู้ทรงพลังจากพระราชวังเทพแห่งความตายทั้ง5คนมาเสียงของชิเวียดังมาจากด้านหลังขณะที่พวกเขาเดินออกมาจากวังปีศาจ จางลั่วเฉินเราคุยกันหน่อยได้ไหม แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และหากมีสมาชิกท่านใดอยากสนับสนุนผมแล้วก็ มีข้อมูลอยู่ที่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับขอขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับ ม้าที่เขาว่าเร็วยังแพ้ลาเพราะว่าลาไปก่อน